สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาพูดคุยข่าวสารแลกเปลี่ยนกันแล้วครับตลาดซื้อขายนักเตะเปิด 25 พฤษภาคมนี้แต่ว่าผมก็จะไล่เรียงความเคลื่อนไหวไปก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆทีมเขาเริ่มมีการเสริมทัพมีการพูดคุยสัญญากับนักเตะไปบ้างแล้วเดี๋ยวก็จะไล่ให้ครบทุกๆทีมไปนะครับสลับสับเปลี่ยนกันเอาแต่อย่างแรกเลยนะครับถ้าใครอยากติดตามข่าวแบบนี้อย่างต่อเนื่องตามสัญญานะครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ของผมชื่อว่าคิดไซโค้งนะครับก็ใครที่กดติดตามอยู่แล้วเนี่ยก็จะทราบกันดีนะครับว่าในช่วงตลาดซื้อขายเนี่ยเราก็จะลงข่าวเล่าสู่กันฟังในแทบจะทุกๆวันไปแล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับอีกหนึ่งช่องทางนอกจาก YouTube แล้วอย่าลืม Facebook นะครับชื่อว่าคิดไซโค้งเหมือนกันก็กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับและเหมือนเดิมครับสมาชิกของคิดไซโค้งที่อยู่กับโกหมึกนะครับรวมๆ 2,000 คนก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนสินค้ากันได้ถึงแม้จะเป็นช่วงปิดซีซั่นแต่ว่าแอดมินก็ยังคงเสิร์ฟความร้อนแรงและความอร่อยของโกหมึกให้ติดตามกันตลอดอยู่แล้วนะครับมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมก็ยังไงสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมสแกน QR code ตรงนี้เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ของเราด้วยนะครับก็จะมีขนมเยอะแยะหมดเลยนะครับอย่างวันนี้ ถ้าตลาดซื้อขายก็ต้องนี่เลยครับกิน เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ดีกว่า กินปลาหมึกมาเยอะละวันนี้กิน เมล็ดมะม่วงดีกว่า อันนี้ก็ถุงประมาณ30 กรัมนะครับ ผมเคยกินละ เวลาดูบอลมันมีปลากรอบด้วยนี่ กรอบจริง แล้วเมล็ดมะม่วงเนี่ย เขา ใส่พวกแบบผสมเครื่องปรุงอ่ะ แล้วมีแคลเซียมด้วยนะมีโปรตีนด้วยอันนี้มีประโยชน์ อร่อย มา มีแรงในการเล่าแล้ว ใครสนใจก็สแกนมานะนี่เลย QR code กินหมดถุงไม่ได้โดนไหว้ แป๊บนึง โอเคพร้อมนะครับไปตาม เรื่องของการท่าเรือก่อนท่าเรือเนี่ยมีข่าวกับกุนซือคนใหม่นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เวลาที่เป็นข่าวลือส่วนใหญ่มันก็เป็นข่าวจริงทุกๆครั้งแหละครับไปติดตามเรื่องของสกอตต์คูเปอร์กับการท่าเรือกันครับข่าวของสกอตต์คูเปอร์กุนซืออังกฤษที่เตรียมจะกลับมารับงานที่ไทยและตัวเต็งก็คือสโมสรการท่าเรือนะครับในซีซั่นหน้าก็คงไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสกอตเองก็แยกทางกับสมาคมฟุตบอลของฟิลิปปินส์ไปแล้วเมื่อ2เดือนก่อนและตอนนี้ก็อยู่ที่ฟิลิปปินส์เพราะว่ามีครอบครัวกับลูกอยู่ที่นั่นคาดว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมาเริ่มงานบนถิ่นแพทสเตเดียมในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็ทิ้งความฝันและก็เป้าหมายที่สกอตเองเนี่ยจะพัฒนาแล้วก็วางโครงสร้างฟุตบอลของแดนตากาล็อกเนี่ยนะครับให้มันแข็งแกร่งอย่างที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้แต่ในเมื่อสรรพกำลังและความทุ่มเท ของทางสมาคมหรือสหพันธ์เองเนี่ยไม่ได้ตอบรับกับโจทย์ของเขาก็แน่นอนครับสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไปจริงๆเนี่ยมีการเซ็นสัญญากันในระยะยาวด้วยนะครับกับฟิลิปปินส์เนี่ยถึงเกือบ6ปีด้วยกันถือว่าน่าสนใจเลยครับภาพจำของสกอตต์คูเปอร์เคยผ่านการคุมทีมในไทยมานานนะครับหลายคนน่าจะติดตากันดีทั้งบุรีรัมย์ไปเมืองทองต่อที่อุบล UMT ไปอยู่กับทาง BC เทโรประสบการณ์ก็มากหลายอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่น่าสนใจจะมาเปลี่ยนระบบสิงห์เจ้าท่าได้อย่างไรมันไม่ใช่เพียงแค่ระบบการเล่นในสนามแต่มันคือระบบความเป็นอยู่และโครงสร้างวัฒนธรรมของการท่าเรือที่มันเป็นอยู่และก็สะสมมาอย่างยาวนานก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามต้องรอติดตามชมเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้เห็นโอกาสหน้านะครับว่าการท่าเรือยุคใหม่มันจะเป็นยังไงภายใต้การทำงานของสกอตต์คูเปอร์ดีพอถึงแชมป์ไทยลีกหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่ทีมดาวดังแต่ผลงานกลางตารางเหมือนเดิมก็เอาไว้โอกาสหน้าวันนี้เอาน้ำจิ้มไปก่อนประมาณนี้แล้วกันจุดเด่นและวิธีการเล่นของสกอตต์คูเปอร์ก็คือการโยนบอลยาวแบบ direct play นะครับโดยเฉพาะลูกตั้งเตะลูกโหม่งเนี่ยเป็นจุดที่สิงห์เจ้าท่าเป็นปัญหามาตลอดในช่วง 2-3 ซีซั่นหลังแต่ก็น่าคิดตรงที่ว่านักเตะที่มีอยู่เนี่ยผมมองดูคร่าวๆเนี่ยไม่ใช่สไตล์บอลของทางคูเปอร์นะครับส่วนที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือว่าเมื่อกุนซือชาวอังกฤษคนนี้เดินทางมาถึงเขาจะหนีผู้เล่นคนไหนมาด้วยหรือว่าสนใจผู้เล่นคนไหนที่เคยร่วมงานกันในอดีตมาบนถิ่นแพทสเตเดียมดึงมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นสีโรจน์ฉัตรทองที่กุนซือรายนี้เนี่ยเคยเดบิวต์ปลุกปั้นจนติดทีมชาติไทยมาแล้วสมัยอยู่กับอุบลนะครับรวมไปถึงวิกเตอร์กาโดโซกองหลังบราซิลร่างยักษ์ที่เป็นอาวุธคู่กายสมัยอยู่กับอุบลเหมือนกันก็เป็นแนวรับที่ยิงได้มากกว่ากองหน้าโดยใน2รายที่พูดชื่อมาเนี่ยนะครับทั้ง2คนก็อนาคตไม่ชัวร์บนถิ่น BG ปทุมยูไนเต็ดซะด้วยนะครับก็รอดูกันต่อแต่ที่ได้มาแล้วแน่ๆถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือแฮมิลตันซัวเรสกองหน้าร่างโย่งดาวซันโวไทยลีกคนล่าสุดจากหนองบัวพิชยะซึ่งน่าจะตอบโจทย์บอลโยนของสกอตต์คูเปอร์แน่นอนและเป็นสิ่งที่ท่าเรือเนี่ยขาดตั้งแต่หมดยุคของดราแกนบอสโควิชเลยนะครับในมุมผมเพราะว่าที่เข้ามาในช่วงหลังเนี่ยสุดท้ายเอามารักษาเอามาป่วนภายในทีมกันเองมากกว่าเอามาเล่นครับข้ามไปที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกทีมล่าสุดตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์ชาวอิหร่านที่ชื่อว่าเรซ่าอาซาดีซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับแต่ผมมองว่าดีลนี้เนี่ยเป็นเพียงข่าวลือทั่วไปของตลาดนักเตะถามว่าสนใจมีการพูดคุยกันไหมขอประวัติกันไหมมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับทั่วโลกแต่บุรีรัมย์เนี่ยจะมีข่าวลือกับทีมชั้นนำในเอเชียเป็นประจำเกือบทุกรอบตลาดซื้อขายอยู่แล้วในทุกๆปีและดีลนี้ผมเชื่อว่ามันจะเป็นแค่ข่าวเท่านั้นเนื่องจากนักเตะอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่ในประเทศอิหร่านและก็เป็นตัวหลักในการแย่งแชมป์ลีกอิหร่านอยู่ด้วยผมให้โอกาสย้ายมาที่ลีกไทยมาอยู่กับปราสาทสายฟ้าเพียงแค่ 10% แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าดูกองกลางที่มีอยู่ตอนนี้ของแชมป์ซอกกราวก็เยอะอยู่นะครับรัตนากรใหม่คามิกับผลงานเยี่ยมพีระดลฉ่ำรัศมีเนี่ยก็เป็นตัวหมุนที่ดีได้ และก็มีธีราทรบุญมาทันที่ขยับมาเล่นแดนกลางบ่อยครั้งเหมือนกันและก็เป็น3แกนหลักตรงกลางของทีมมาตลอดอยู่แล้วยังไม่รวมอิรฟานดอเลาะกองกลางดาวรุ่งของทีมที่ก็ทำผลงานได้ดีในช่วงหลังส่วนตัวที่เข้ามาอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยนะครับที่จะเห็นในซีซั่นหน้าแน่ๆแล้วเนี่ยคือแฟรงค์คาสตาเยดาเกมรุกชาวโคลัมเบียและก็เดียโกบานันกากองหลังชาวสเปนซึ่งแฟนบอลปราสาทสายฟ้าก็เคยได้ยนโฉมฝีเท้าไปแล้วในศึก AFC Champions League ในรอบเพลย์ออฟของกองหลังรายนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในเกมแพ้จุดโทษให้กับแดกูแต่เห็นในโควต้าเอเชียนะครับแต่จากนี้รอครับรอให้เขาลงเล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์อีกแค่เกมเดียวก็จะเป็นนักเตะโควต้าอาเซียนแบบสมบูรณ์สำหรับการลงเล่นในศึกไทยลีกฤดูกาลหน้าแบบเต็มตัวนะครับเพราะว่ากฎของไทยลีกเนี่ยต้องลงเล่นเกมระดับชาติอย่างเป็นทางการเนี่ย3นัดขึ้นไปนะครับไปต่อกันที่เมืองทองยูไนเต็ดที่มีข่าวว่าอาจจะเสียเฮนรี่อานิเยซึ่งยิงไป9ประตูบนไทยลีกช่วงเลก2นะครับที่มาร่วมทีมก็กำลังเปิดโต๊ะเจรจากันอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืดสัญญาออกไปก็รอลุ้นกันนะครับโดยมีหนองบัวพิชยะรอทาบอยู่เหมือนกันอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วกิเลนพยองสามารถจบอันดับ4ของฤดูกาลแล้วก็มีลุ้นจะไปเล่น AFC Champions League ในรอบเพลย์ออฟนะครับกรณีที่บุรีรัมย์สามารถคว้าแชมป์ช้าง FA คัพได้อีก1รายการซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่อาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เฮนรี่อานิเยเปลี่ยนใจอยู่กับทีมต่อหรือสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าค่าเหนื่อยนะครับถ้าค่าเหนื่อยหนองบัวกับที่เมืองทองให้เนี่ยมันสูสีกันแล้วมีเงื่อนไขที่เมืองทองสามารถได้ไปเล่นในเวทีเอเชียผมเชื่อว่าเฮนรี่อานิเยก็อาจจะมีโอกาสเปลี่ยนใจอยู่กับทีมต่อคือตรงนี้เนี่ยจะบอกว่านักเตะไม่รักสโมสรก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าผลงานของเขาดีด้วย1 2คือสัญญาของเขามันเป็นสัญญาระยะสั้นเพียงแค่6เดือนเขาก็มีโอกาสพูดคุยกับสโมสรที่สนใจในตัวเขาทุกๆทีมอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าบรรยากาศในทันเดอร์โดมกับฟอร์มการเล่นของเขาที่เริ่มปรับตัวเข้าที่เข้าทางกับบอลไทยชีวิตความเป็นอยู่ในเมืองหลวงถ้าหนองบัวจะเอาเฮนรี่อานิเยไปได้ก็คงต้องจ่ายค่าเหนื่อยเยอะกว่าพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนที่มีภาพเดยันดัมยาโดวิชหัวหอกในวัย 41 ปีของคิดฉีทีมดังในฮ่องกงที่มาเล่น AFC Champions League ที่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับแล้วก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ไปเจอกับทาง BG ปทุมในรอบ 16 ทีมได้ก็เห็นภาพว่าเขาไปนั่งชมเกมในสนามทันเดอร์โดมซึ่งเป็นเกมที่เมืองทองเนี่ยชนะ PT ประจวบไป 2-1 ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลเอาจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับคิฉีเนี่ยแข่ง ACL จบที่บุรีรัมย์ตลอดเดือนแล้วพอผ่านเข้ารอบเสร็จเนี่ยนะครับยังบินกลับไปที่ฮ่องกงไม่ได้นักเตะก็เลยอยู่ที่ไทยก่อนแล้วเขาก็หาเวลาเนี่ยนะครับเดินทางไปดูเกมซึ่งสุดท้ายนักเตะแล้วก็ทีมงานของคิฉีเนี่ยจะเดินทางกลับในวันเสาร์ที่7พฤษภาคมนี้แล้วนะครับเอาตรงๆเลยเดยันเนี่ยอยากมาเล่นไทยลีกนะครับอยากมาหลายครั้งแล้วครับในตลาดซื้อขายทุกๆรอบของบ้านเราในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าไม่มีใคร กล้าจ่ายเงินเดือนเพราะว่าถึงณตรงนี้อายุจะหลัก4แล้วเนี่ยแต่ก็ยังรับเรทเงินเดือนสูงพอตัวกับคิดฉีอยู่ผมเองเนี่ยอยากเห็นมากนะครับอยากเห็นดาวยิงตำนานบอลเอเชียที่เขาเรียกกันว่าสลาตันอิบราฮิโมวิชแห่งเอเชียเนี่ยมาเล่นที่ไทยลีกสักครั้งหนึ่งและถ้าเกิดจะดีเนี่ยต้องมาเล่นที่เมืองทองเพราะว่าการคุมทัพของมาริโอยูรอฟสกี้มันน่าสนใจเพราะมาริโอเป็นเพื่อนและก็น้องรักของเดยันนั่นเองครับก็รอลุ้นนะครับอนาคตณตอนนี้เดยันคงไปโฟกัสกับการยิงเพิ่มใน ACL รอบ 16 ทีมสุดท้ายที่จะเจอกับ BG ก่อนเพื่อสร้างตำนานบนเวทีระดับเอเชียต่อไปส่วนลำพูนวอริเออร์ครับทีมแชมป์ไทยลีก 2 แล้วก็เป็นน้องใหม่ไทยลีก 1 ในฤดูกาลหน้าตกเป็นข่าวฮือฮากับทางกอนซาโล อิกัวอินอดีตดาวยิงอาร์เจนไตน์ของยูเวนตุสและก็เชลซีรวมถึงนาโปลีทีมดังในยุโรปก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกราดพอสมควรเพราะว่านักข่าวเนี่ยนะครับไปเห็นภาพของคุณตาลพงศิริถาราชวงศ์ศึกประธานสโมสรโพสต์ภาพของตัวเองใส่เสื้อของยูเวนตุสและก็หมายเลขพร้อมชื่อของกอนซาโล อิกัวอินลงในโซเชียลมีเดียส่วนตัวก็เลยปั่นป่วนจนนักข่าวหัวหมุนใช่เล่นแต่ผมมองแล้วนะครับดีลนี้ถ้าเกิดตั้งสติมันก็คงเป็นเพียงแค่ข่าวลือครับและยากมากที่จะเอาอดีตดาวเตะระดับนี้มาเล่นที่ประเทศไทยเอาจริงๆครับถ้าพูดถึงว่าเข้าขั้นยากไหมยากมากครับถามว่าติดต่อได้ไหมผมว่ามีถามผ่านเอเย่นให้เสนอโปรไฟล์เข้ามาอันนี้ไม่แปลกครับเพราะว่าที่ผ่านมาทุกสโมสรมีสิทธิ์ซื้อขายใครก็ได้ทั่วโลกอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเงินคุณถึงหรือเปล่าเท่านั้นเองซึ่งอิกัวอินตอนนี้รับอยู่ที่อินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ13ล้านบาทต่อเดือนย้ำนะครับ13ล้านบาทซึ่งลำพูนวอริเออร์เนี่ยคงไปโฟกัสและก็มองที่ตัวอื่นดีกว่าแบกค่าเหนื่อยขนาดนี้ทีมใหญ่ๆบ้านเรายังไม่ทำเลยครับขายเสื้อขายตั๋วยังไงก็ไม่คืนทุนแต่ดีลที่เป็นไปได้ผมมองไปที่แดเนียลสเตอร์ริดครับอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลที่เคยตกเป็นข่าวกับทีมในไทยลีกเมื่อปี 2 ปีก่อนผมมองว่าดีลนี้เป็นไปได้แต่อยู่ที่ลำพูนจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเองครับเงินเดือนเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยไม่ได้เวอร์วังด้วยอายุก็แค่32 ปีและตอนนี้ก็เล่นอยู่ในเอลีกของออสเตรเลียกับเพิร์ธกอรี่และเป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่คุณตาลประธานสโมสรเนี่ยน่าจะถูกใจเพราะเขาก็เป็นแฟนคลับตัวยงของหงแดงอยู่แล้วขณะที่เจฟเฟรนโซเรสแล้วก็อาลีซิโซโก้ก็น่าจะเซ็นต่อสัญญาอยู่กับลำพูนวอริเออร์ในเร็วๆนี้นะครับที่น่าสนใจก็คือถ้าสมมุติสเตอร์ริดมาจริงๆสะพานเชื่อมต่อก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอาลีซิโซโก้นี่แหละครับเพราะว่าในอดีตคอบอลพรีเมียร์ลีกน่าจะจำได้ดีว่าทั้งสองคนเคยเล่นร่วมกันช่วงหนึ่งที่ลิเวอร์พูลในยุคเดียวกับหลุยส์โซเรสฟิลิเป้คูตินโญ่มาแล้วจากนั้นก็เคยปะทะกันตอนที่ซิโซโก้ย้ายไปแอสตันวิลล่าด้วยฉะนั้นผมคิดเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดจะดึงมาเล่นกันจริงๆยังไงซิโซโก้ก็ต้องให้ข้อมูลกับทางลำพูนและบอกความน่าอยู่ในชีวิตเมืองไทยกับสเตอร์ริดได้ สบายๆแฟนบอลไทยรวมถึงแฟนคลับราชันโคขาวก็รอลุ้นกันนะครับผมเชื่อว่าลำพูนเอาแน่ๆอดีตแข้งดังในลีกของยุโรปเห็นตอนนี้ก็เดินหน้าหาเดินหน้าทาบทามหลายคนได้ยินชื่อแต่ละคนก็ถือว่าฮือฮาและบันเทิงแน่นอนแล้วเดี๋ยวจะไปสืบมาให้เพิ่มเติมในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับข้ามมาที่ BG ปทุมยูไนเต็ดครับกับการประกาศเลิกเล่นของทางเบนซ์พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับมันมีเรื่องมีราวที่น่าสนใจมากๆนะครับผมก็ไปถามทีมงานทาง BG เข้ามาเขาก็บอกว่าเบนซ์เองเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับโค้ชเทกุซังมาโกโตะเทกุรามุรินะครับเทกุก็ถามกับทางเบนซ์พีรพงศ์ว่าตอนนี้อายุก็เยอะแล้วมีวางแนวทางอนาคตของตัวเองไว้ยังไงบ้างหลังจากเลิกเล่นเบนซ์พีรพงศ์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเขายังไม่อยากเลิกอยากเล่นฟุตบอลไปเรื่อยๆยังมีความสุขยังมี passion ในการฝึกซ้อมและก็เป็นผู้นำน้องๆอยู่แต่สุดท้ายนะครับโค้ชเทกุก็พูดคุยกับตัวของเบนซ์และก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะวางอนาคตไว้ได้แล้วต้องมีเป้าหมายถึงแม้ว่าวันนี้จะยังมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลอยู่ก็เลยยื่น choice นะครับเอาโจทย์ให้พีรพงศ์ไปคิดว่าถ้าเกิดพีรพงศ์สนใจจะมาเป็นผู้ช่วยของเทกุเนี่ยเขายินดีที่จะรับเบนซ์พีรพงศ์เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิทธิ์ของทางโค้ชเทกุที่ยื่น offer ไปให้กับตัวของเบนซ์เองและก็บอกสโมสร BG ว่าต้องการนักเตะคนนี้เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชถ้าเขายินดีเบนซ์เองเคยให้สัมภาษณ์กับผมเคยพูดคุยกันนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากเป็นโค้ชและก็ถ้าเกิดว่าเลิกเล่นเนี่ยเขาคงจะไปทำอย่างอื่นเพราะว่าเขาเป็นโค้ชไม่เก่งและเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เหมาะกับงานนี้และสุดท้ายในเทกุบอกนะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องเก่งถ้าคุณอยู่กับผมคุณจะได้เรียนรู้อะไรที่เยอะมากส่วนเรื่องของการไปเรียน license ต่างๆมันเป็นกระบวนการของมันแต่สิ่งที่จะได้จากเทกุคือวิธีคิดและการทำงานในแบบฉบับของชีวิตจริงที่มันเหนือกว่าตำรานั่นคือสิ่งที่ทำให้เบนซ์พีรพงศ์นั้นตัดสินใจว่าช่วงเวลาแบบนี้มันมีเวลาให้คิดไม่เยอะนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเทกุจะอยู่กับ BG ได้นานขนาดไหนและช่วงเวลาแบบนี้ถือว่าอาจจะเป็นกำไรของนักฟุตบอลในการได้ร่วมงานกับโค้ชชั้นนำในเวทีเจลีกของญี่ปุ่นอย่างโค้ชเทกุซึ่งเคยทำทีมชาติญี่ปุ่นในระดับ U23 และเคยเป็นผู้ช่วยของโค้ชทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วเหมือนกันก็เลยเป็นสิ่งที่พีรพงษ์นั้นตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับว่าเขาควรจะแขวนสตั๊ดและมาเรียนรู้งานด้านโค้ชครับเนื่องจากว่ามีภาวะความเป็นผู้นำอยู่แล้วและเป็นสิ่งที่เทกุเห็นความสำคัญเรื่องนี้ของนักเตะไทยใน BG ปทุมนะครับซึ่งเบนซ์พีรพงษ์นั้นมี passion ในการฝึกซ้อมมีความฟิตที่ยังอยู่ในพื้นฐานที่ดีจนทำให้โค้ชเทกุนั้นเล็งเห็นว่าควรจะขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชในช่วงเวลาที่ร่างกายนั้นยังสามารถเล่นกับน้องๆได้อธิบายวิธีการได้และที่สำคัญนะครับก็เป็น DNA อีกส่วนหนึ่งที่ BG ปทุมต้องการกับการผลักดันคนใน ขึ้นมาเป็นทีมงานของสโมสรเพื่อทราบถึงวิธีการและวัฒนธรรมของทีมในการที่จะมีโค้ชรุ่นใหม่ขึ้นมาด้วยก็ติดตามนะครับอีกหน่อยเนี่ยคงต้องเรียกโค้ชเบนซ์แล้วล่ะครับส่วนหนึ่งคนนะครับที่ยังชั่งใจอยู่ก็คือเจ้าหนุ่มชาตรีฉิมทะเลนะครับที่วัยก็ไล่เลี่ยกับเบนซ์พีรพงษ์เหมือนกันแล้วก็อยู่กับ The Rabbit มาอย่างยาวนานนะครับอยู่ตั้งแต่สมัยเป็นสมาคมกีฬาบางกอกกลาสนะครับแล้วก็เล่นกับทีมมาตั้งแต่ถ้วยพระราชทานประเภทขออยู่แล้วก็เลยกลายเป็นว่าณวันนี้นะครับมันน่าสนใจว่านี่คือหนึ่งตำนานของสโมสรที่ถ้าเกิดตัดสินใจแล้วว่าจะหยุดเล่นเลิกเล่นเนี่ยมันก็น่าใจหายเหมือนกันนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ถอยลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์และก็ช่วยแบ่งเบาภาระของน้องๆได้ในบางเกมเคยลงเล่นในศึก AFC Champions League มาแล้วในฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าโอกาสในช่วงหลังเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยจากการมาของทางอิกซานฟันดี้นะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ชาตรีฉิมทะเลนั้นคงต้องคิดต่อแล้วนะครับว่าเขามีส่วนสำคัญกับทีมสามารถที่จะเปลี่ยนบทบาทของตัวเองไปทำอะไรได้หรือเปล่าและที่สำคัญเองนะครับอยู่ที่สโมสรด้วยว่าจะผลักดันเขาไปอยู่ในเวทีไหนที่เหมาะสมสำหรับคนที่จงรักภักดีอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานแทบจะเป็น one man one club เลยนะครับกับการก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพโดยไม่คาดฝันนี่คือหนึ่งคนที่มีชีวิตน่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าชาตรีจะอยู่กับทีมต่อหรือว่าจะแขวนสตั๊ดไปอีกคนหนึ่งนะครับปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของสมุทรปราการซิตี้หลังจากที่ต้องร่วงตกชั้นลงไปเล่นในฟุตบอลที2ฤดูกาลหน้าคุณเจี๊ยบสิริมาพานิชชีวะประธานสโมสรนะครับก็ได้ออกมาแถลงการขอโทษแฟนบอลผ่านทาง Facebook ของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ก็บอกในข้อความนะครับว่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาและขอโทษทุกท่านที่ทำให้ผิดหวังที่ผ่านมามีปัญหาในเรื่องของการหาสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนทีมเลยทำทีมได้ดีสุดเพียงเท่านี้จากนี้ไปก็จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหาผู้สนับสนุนเข้ามาในการดูแลทีมเพื่อจะได้ทำทีมให้ได้ดีกว่าเดิมก็เน้นย้ำนะครับว่าประโยคนี้สำคัญมากๆมันก็เป็นการสยบข่าวลือว่าจะมีการขายทีมออกไปหรือว่ายุบสโมสรไม่ส่งแข่งขันแล้วนั่นหมายความว่าเดินหน้าต่อนะครับและสุดท้ายเนี่ยมีการเชิญชวนบริษัทและห้างร้านที่สนใจเข้ามาสนับสนุนทีมสมุทรปราการซิตี้เพื่อจะพาทีมกลับขึ้นมายังไทยลีก1ให้ได้ก็มีการทิ้งข้อความไว้ด้วยนะครับโปรดติดต่อสโมสรทางอีเมลได้ตั้งแต่วันนี้นะครับที่ mkt-manager นะครับ manager@spcfc.co นะครับยังไงใครสนใจนะครับจะร่วมทุนหรือว่าสนับสนุนสโมสรก็สามารถเข้าไปทางอีเมลนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประชาสัมพันธ์ให้ละกันนะครับแฟนๆของเขี้ยวสมุทรเนี่ยคงต้องสู้กันต่อนะครับแล้วก็เชียร์ทีมอาจจะมีความสุขมากกว่านี้ก็ได้ในการลงไปโลดแล่นบนลีกรองนะครับไปเรียนรู้เรื่องของวิธีการในการทำงานอีกทีหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยขึ้นมาและเป็นทีมชั้นนำอยู่แล้วนะครับในศึกไทยลีกแต่ว่าผลงานช่วงหลังมันก็ drop ลงไปอย่างน่าใจหายแต่ว่าเรื่องของการ management การเดินทางลงไปที2เนี่ยโอ้โห มันก็ยากเหมือนกันนะครับเหนือสุดใต้สุดก็คงต้องไปเอาเป็นว่าเด็กที่มีอยู่หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับเพราะสมุทรปราการเองเนี่ยแน่นอนทีมตกชั้นนักเตะตัวหลักๆการจะรั้งตัวให้เขาเล่นในลีกรองก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเดี๋ยวตามกันต่อนะครับถ้า ขายนักเตะได้สามารถนำเงินมาหล่อเลี้ยงสโมสรและสร้างทีมใหม่ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่มันต้องยอมนะครับหยิกเล็บเจ็บเนื้อตัดชิ้นเนื้อที่ถือว่าเป็นชิ้นเนื้ออันโอชะไปให้คนอื่นแต่คุณก็จะได้เงินส่วนหนึ่งมาบำรุงสโมสรและก็มาทำให้สโมสรนั้นมันแข็งแกร่งมากขึ้นในแนวทางใหม่ที่ควรจะเป็นนะครับและทั้งหมดนี้คือไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับช่วงตลาดซื้อขายนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะนำเรื่องราวของผังการเล่นระบบการเล่นที่คาดการเอาไว้แบบสดๆร้อนๆนะครับจากการที่ผมดูการฝึกซ้อมในช่วงวัน2วันของซีเกมก่อนเจอมาเลเซียแบบไหนที่ควรจะเป็นผู้เล่นชุดไหนน่าสนใจมากๆสำหรับการทำงานของมาโน่โพกิ้งนะครับติดตามกันด้วยแล้วเชียร์ซีเกมกันในวันเสาร์นะครับ เกมแรก7พฤษภาคมเจอกับมาเลเซีย1ทุ่มและเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์หลังจบเกมก็วิเคราะห์หลังเกมให้ฟังกันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ